ถ้าไม่มีโครงการนี้อาจจะยากที่จะเชิญชุมชนมาที่โรงแรมมาทำเวิร์กช็อปก็เลยได้แต่เปิดร้านแล้วก็เอาสินค้ามาวางขาย แต่พอได้มีโอกาสได้ร่วมกับททท.ก็ได้เห็นถึงการเชื่อมต่อของพลังของความเป็นไทยเราไปสู่ทั่วโลก
แนวความคิดในการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน การท่องเที่ยวต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำของภาคประชาชนนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้และก็เป็นส่วนเพิ่มในลักษณะที่เป็น passive income นะคะ ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะหรือ community based tourism เนี่ยก็มาจากแนวความคิดที่ต้องการให้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะโดยให้ชุมชนเนี่ยมีบทบาทในการเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้จัดการการท่องเที่ยวเองนะคะซึ่งแนวความคิดนี้เองเนี่ยก็เริ่มต้นมาจาก 3 ปัจจัยหลักนะคะก็คือ 1 แนวความคิดในการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน การท่องเที่ยวต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือการขยายพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของทททนะคะให้กระจายตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยไปยังเมืองหลักและก็เมืองรอง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของ over tourism นะคะในส่วนที่ 3 เองเนี่ยก็คือนโยบายของรัฐบาลในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำของภาคประชาชนนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้และก็เป็นส่วนเพิ่มในลักษณะที่เป็น passive income นะคะ กระบวนการพัฒนาความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีศักยภาพทั่วประเทศเนี่ยแหละค่ะ เราก็เริ่มต้นนะคะ อย่างเป็นทางการก็คือเมืองหลักเมืองรองเนี่ยตั้งแต่ปี 2530 ถึง 2545 นะคะ นั่นก็คือทททเนี่ยยังมีบทบาทในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ก่อนที่เราจะมีการปรับบทบาทหน้าที่ภารกิจนะคะของทททเนี่ยไปทำหน้าที่ด้านการตลาดการท่องเที่ยวในปี 2545 นะคะ แล้วในปี 2546นี่แหละค่ะ คนไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ได้รู้จักกับคำว่า Unseen Thailand อย่างเป็นทางการนะคะ โดยการประชาสัมพันธ์เพื่อนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่น่าสนใจทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นนะคะโครงการ Village to the World ค่ะ ก็ได้เริ่มต้นในปี 2559 การท่องเที่ยวที่สร้างที่ยืนให้กับคนตัวเล็กนะคะ เราไม่ได้สร้างแค่เส้นทางท่องเที่ยวนะคะ แต่เป็นการสร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนท่องเที่ยว ที่ธุรกิจเข้ามามีส่วนร่วมได้จริงค่ะ และจากปี 2559 นะคะ ในรูปแบบที่เป็น CSR Company Outing เราก็ยกระดับให้เป็น ESG Tourism ในปี 2568 ที่ธุรกิจสามารถลงทุนเพื่อผลลัพธ์ที่วัดผลได้ ตอนนี้นะคะเรามองว่าชุมชนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพียงจุดหมายปลายทางอีกต่อไปนะคะ แต่เป็นพันธมิตร partner ทางธุรกิจที่ร่วมสร้างคุณค่ากับองค์กรได้ในระยะยาวค่ะ Village to the World เนี่ยนะคะดิฉันมองว่าเป็นตัวอย่างของการยกระดับการท่องเที่ยว เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างแท้จริงค่ะ ถือว่าในปี 2568 เนี่ยนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่แล้วก็ครั้งใหม่ของโครงการ Village to the World นะคะ ภายใต้แนวความคิดที่เรียกว่า Sustainable Agenda นะคะ เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนโดยใช้แนวความคิดในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน เราเน้นคำว่าอย่างยั่งยืนเลยนะคะ ESG เนี่ยเป็นกรอบในการออกแบบแล้วก็พัฒนาความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนนะคะ โดยเราได้มีการผนึกกำลังนะคะกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม แล้วก็ 5 บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เพื่อร่วมกันพัฒนา 7 ชุมชนต้นแบบค่ะ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ทั้ง ESG นะคะ CSR แล้วก็ Social Impact Investment ค่ะ ในส่วนของโครงการ Village to the World ปี 2568 นี้นะคะ พันธมิตรก็ได้ร่วมกันแสดงพลังในการกระตุ้น และก็ผลักดันให้สังคมไทยเนี่ยตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญ 3 ประเด็นนั่นคือหลักของ ESG สิ่งแวดล้อมสังคม และก็ธรรมาภิบาลนะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าโครงการ Village to the World ปี 2568 เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจแค่สร้างรูปแบบทางการท่องเที่ยวที่ดีนะคะ แต่เรามุ่งเน้นในการสร้างโครงสร้างที่จะเปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบ ว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือที่สร้างผลลัพธ์เชิง ESG ที่วัดผลได้จริง โดยเราจะเห็นได้จากผลกระทบของโครงการนะคะที่มี 3 มิติที่เด่นชัดมากๆเลยนะคะ 1 ก็คือจากที่เที่ยวเป็นที่ลงทุนเพื่อผลลัพธ์ทางสังคมนะคะ เราได้มีการออกแบบโมเดลการลงทุนในชุมชนนะคะ ที่ก็คงไม่ได้หวังแค่รายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าสร้างระบบรายได้ที่ต่อเนื่องนะคะ เช่นการร่วมออกแบบสินค้าทางการท่องเที่ยวกับธุรกิจนะคะ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยสามารถที่จะวัดผลได้ทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ 2 นะคะ จาก CSR รูปแบบเดิมๆนะคะ สู่ระบบที่เรียกว่า ESG Tourism ที่โปร่งใส โครงการนี้นะคะได้สร้างกลไกรายงานผลกระทบนะคะ ที่ให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลจากกิจกรรมในชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้ในการจัดทำ ESG Report นะคะ SDG Goals หรือแม้แต่การตอบแบบประเมินสากลในแบบอื่นๆได้ทันทีเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนที่ 3 ค่ะ จากความช่วยเหลือนะคะสู่ความร่วมมือแบบ Win-Win นะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่ากิจกรรมที่ชุมชนเนี่ยได้พัฒนาและได้เรียนรู้จากธุรกิจจริงๆเนี่ยเช่นในเรื่องของการพัฒนาระบบการจัดเก็บขยะนะคะทำเมนูอาหารแบบ Zero Waste นะคะหรือการออกแบบกิจกรรมที่ปล่อยคาร์บอนต่ำเนี่ยก็เพื่อเตรียมพร้อมในการที่จะต้อนรับนะคะและรองรับนักท่องเที่ยวที่มีการเติบโต แล้วก็นี่คือการเติบโตที่เราต้องบอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งผลกระทบไว้ข้างทางค่ะ นี่คือครั้งแรกที่ภาคการท่องเที่ยวโดยชุมชนและภาคตลาดทุนนะคะมาร่วมขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างด้วยโมเดลความร่วมมือแบบบูรณาการ ESG Partnership for Impact ที่สร้างผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันนะคะ ภายใต้โครงการ Village to the World Sustainable Agenda ค่ะ โครงการนี้นะคะไม่ใช่แค่การพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชน แต่เป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็โอกาสทางการลงทุนเชิงคุณค่าให้กับองค์กรเอกชนที่ปัจจุบันนะคะมีบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมากกว่า 800 แห่งที่สามารถที่จะเลือกทำงานกับชุมชนเพื่อสะท้อนผลลัพธ์ ESG นะคะททท.ก็หวังว่า 7 ชุมชนที่เข้าร่วม Village to the World ในปีนี้เนี่ยจะกลายเป็นโมเดลต้นแบบที่ชุมชนอื่นๆทั่วประเทศนะคะสามารถที่จะเรียนรู้และก็ต่อยอดเพื่อยกระดับตัวเอง และก็พร้อมที่จะเป็นพาร์ทเนอร์กับภาคธุรกิจในอนาคตค่ะ องค์กรเอกชนสามารถที่จะใช้ Village to the World นะคะเป็นโมเดลพัฒนานวัตกรรมเชิงสังคมที่วัดผลได้จริงค่ะ ทั้งในแง่ของการลดความเสี่ยงทาง ESG และก็การสร้างมูลค่าใหม่ทางธุรกิจนะคะ เช่นการสร้างผลิตภัณฑ์ร่วมกับชุมชนที่มีเอกลักษณ์ การขยายแบรนด์ผ่านช่องทางการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการส่งเสริมความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนโดยที่องค์กรเนี่ยไม่ต้องสร้างโครงการใหม่เองนะคะ แต่ว่าใช้โครงการที่เราได้วางไว้เนี่ยให้เกิดผลลัพธ์ร่วมกันค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนนะคะคือสนามจริงของ ESG ที่มีชีวิตค่ะ ในโลกของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเรามักจะพูดถึง People Planet แล้วก็ Partnership หรือ ESG อย่างเป็นนามธรรม แต่ว่าสำหรับประเทศไทยนะคะ เรามีสนามทดสอบที่ทรงพลังอยู่แล้วนั่นก็คือชุมชนท่องเที่ยวที่อยู่ทั่วประเทศ เพราะว่าชุมชนเนี่ยคือพื้นที่จริงนะคะและเป็นเวทีของ People Planet และก็ Partnership ที่จับต้องได้ โดยในชุมชนนะคะท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยธุรกิจสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทดสอบแนวความคิด ESG ได้แบบมีชีวิต เช่นนะคะ การลดคาร์บอนจากการเดินทางโดยใช้จักรยานในการเดินทางนะคะ การออกแบบการจัดการขยะร่วมกับชุมชน เช่น เรามีธนาคารขยะโรงเรียนนะคะ หรือการสร้างอาชีพใหม่โดยไม่ทำลายวัฒนธรรมดั้งเดิม การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะคะ ร่วมกับการสร้างประสบการณ์ทางการท่องเที่ยว และเพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยคือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองฝั่งนะคะ ทุกกิจกรรมล้วนสามารถที่จะเป็นตัวชี้วัด ESG ได้ทันที และก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ การท่องเที่ยวชุมชนก็คือการเดินทางที่คนมาเที่ยวก็ได้เปลี่ยนแปลง และคนที่อยู่ก็ได้พัฒนา นั่นคือจุดร่วมที่ ESG ไม่ใช่ภาระ แต่คือโอกาสทางสังคมเศรษฐกิจและก็แบรนด์ในระยะยาว หน้าที่ของททท.นะคะ หลายคนอาจจะถูกมองว่าเน้นแต่การโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไทยนะคะ แต่ในโครงการนี้และอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนบทบาทของผู้ประชาสัมพันธ์สู่ผู้ออกแบบระบบนิเวศทางเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นนะคะการเดินทางของ Village to the World เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ททท.เป็นองค์กรแห่งการขับเคลื่อน ESG Tourism Ecosystem ระดับประเทศนะคะหนึ่งเลยก็คือจากการส่งเสริมสู่การสร้างโครงสร้างเชิงนโยบาย ESG Tourism โครงสร้างการพัฒนา framework ที่เอื้อให้กับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ภาคส่วนธุรกิจสามารถที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับชุมชนท่องเที่ยวได้จริงนะคะ ทั้งในแง่ของเงินทุน ความเชี่ยวชาญ แล้วก็การวัดผล ESG ค่ะ 2นะคะจากแคมเปญสู่โครงข่ายความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวในระดับชาติ โครงการนี้นะคะททท.ได้สร้างโมเดลระยะยาวที่จะเป็นรากฐานให้กับประเทศไทย มีแบรนด์การท่องเที่ยวชุมชนที่ยั่งยืนในระดับโลก โดยเราก็จะใช้ ESG เนี่ยแหละค่ะเป็นกลไกสร้างความน่าเชื่อถือในสายตาของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากทั่วโลกค่ะ นี่ก็คือการเติบโตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งผลกระทบไว้ข้างทางค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณมากเลยค่ะในนาม Asset World Corporation หรือ AWC ที่เราได้ร่วมโครงการดีๆกับทางททท.มาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็โครงการ The Village to the World ที่มีโอกาสจะได้ร่วมดูแลชุมชน และก็ได้ร่วมโปรโมทสิ่งดีๆของชุมชน และก็ศิลปะหัตถกรรมวัฒนธรรมไทยของเราไปสู่นักเดินทางทั่วโลกค่ะ เพราะว่า AWC เราก็ได้มีโอกาสพัฒนาโครงการต่างๆไปตามจังหวัด หลักๆของประเทศ แล้วก็ได้ร่วมกับพันธมิตรระดับโลก ก็เลยได้เห็นถึงว่าโครงการนี้จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมไปถึงประสบการณ์ความพิเศษที่เราจะได้พานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้ได้สัมผัสประสบการณ์ แล้วก็เข้าไปร่วมกับชุมชนค่ะ แล้วก็จะได้เห็นถึงคุณค่าและก็ความพิเศษของแต่ละชุมชน วันนี้ AWC ก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมในโครงการช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ ที่เพิ่งได้เปิดโรงแรมพัทยา Marriott Resort and Spa แล้วก็ได้ร่วมกับทางชุมชนบ้านอำเภอที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ได้เห็นแขกต่างๆ เรียกว่าสนุกสนานแล้วก็enjoy ต่อเวิร์กช็อปของโครงการ The Village to the World ของทางททท.นะคะ ก็เลยเห็นถึงโครงการนี้จะเป็นโอกาสที่เราได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบของประสบการณ์ สู่คุณค่าที่แท้จริง และก็ส่งต่อความพิเศษของประเทศไทยไปสู่ทั่วโลกค่ะ ทาง AWC ก็ดีใจได้อยู่ในอุตสาหกรรมที่จะได้ชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาชื่นชมความพิเศษ และก็มาอุดหนุนสินค้าไทย โครงการนี้ก็เลยเป็นจุดเชื่อมของการส่งต่อสินค้าพิเศษพิเศษในแต่ละชุมชนมาถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ AWC ได้มีผนึกพลังพันธมิตรระดับโลกต่างๆ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีการรวมพันธมิตร 650 ล้าน member ทั่วโลกที่จะเชื่อมเข้ามาประเทศไทยค่ะ ก็เชื่อว่าจะเป็นการสร้างรายได้กับสู่ชุมชน และก็โครงการนี้ก็ AWC จะได้สานต่อเชื่อมกับ The Gallery เพราะว่า The Gallery ของ AWC ก็เป็น Social Enterprise หรือว่าวิสาหกิจเพื่อชุมชน รายได้ทั้งหมดก็จะกลับสู่ชุมชนค่ะ ก็เลยเชื่อว่านอกจากรายได้แล้วก็ยังได้ส่งต่อองค์ความรู้กันด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โครงการที่มีเลียพัทยา ก็กำลังร่วมกับชุมชนในการที่จะเอาองค์ความรู้เรื่องของการทำ sustainable food practice หรือการดูแลเรื่องของอาหาร แล้วก็เวลานักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชมชุมชน แล้วก็เข้าไปเที่ยวในชุมชนก็จะได้สัมผัสประสบการณ์ความอร่อย และก็ความพิเศษต่างๆ ในแต่ละชุมชนด้วย ก็เลยเป็นการเชื่อมพลังแบบองค์รวมค่ะ แล้วก็ส่งต่อประสบการณ์ที่พิเศษพิเศษไปสู่นักเดินทางค่ะ ก็ต่อเนื่องกับที่ AWC เชื่อมั่นถึงคุณค่าความยั่งยืนองค์รวม ดูแลให้กับ Better Planet เนี่ยเราดูแลอยู่แล้วก็คือสิ่งแวดล้อม Better People เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประสบการณ์ความรู้สึกความพิเศษของนักเดินทางเนี่ยเชื่อมหัวใจถึงหัวใจเนอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนที่โครงการ The Village to the World ที่จะทำให้ความพิเศษและก็คุณค่าของ Better People ได้ส่งต่อ แล้วก็จะเป็นการสร้างเรียกว่าคุณค่าองค์รวมกลับมาให้ชุมชน ต่อเนื่องไปถึง Better Prosperity ค่ะ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงคุณค่าความยั่งยืนเราจะพูด 3 Better P Better Planet Better People Better Prosperity Better Prosperity คือการสร้างเศรษฐกิจและการเติบโต แล้วก็ได้ร่วมสร้างรายได้กับสู่ชุมชนด้วย ตรงนี้ก็เลยเป็นคุณค่าองค์รวมที่โครงการนี้เนี่ยจะเอามาผสานเชื่อมในเรื่องทั้ง Better Planet ก็คือการเอา Product Recycle ต่างๆ Circular Economy แล้วก็มาเชื่อมกับ Better People ที่ได้ฝึกทักษะ แล้วก็ฝึกองค์ความรู้จากทั้งโรงแรม แล้วก็ความพิเศษของทักษะศิลปะของชุมชนแต่ละชุมชน ได้เชื่อมพลังสร้าง Product ต่างๆ เชื่อมไปถึง Better Prosperity ก็คือการสร้างคุณค่าสร้างรายได้ กลับมาสู่ชุมชนค่ะ ก็เลยเชื่อมต่อกับปรัชญา และก็ความมุ่งมั่นของ AWC ค่ะ ที่จะร่วม Build Better Future for All ร่วมกับทุกๆภาคส่วนค่ะ ก็เลยโครงการนี้นี่ก็เป็นโครงการดีๆ โครงการหนึ่งของททท.ที่ AWC ก็ประทับใจแล้วก็ขอร่วมเป็นพลังที่จะช่วยเชื่อมสิ่งดีๆของเมืองไทยเราไปถึงนักเดินทางทั่วโลกค่ะ ในมุมที่เวลาเรามองถึงการสร้างคุณค่าองค์รวม เราก็จะมองว่านอกจากเราสร้างรายได้กลับสู่ชุมชนเป็นยอดรายได้เพิ่มขึ้นตามเป้าอะนะคะ เราก็จะมองว่าแล้วเราได้ร่วมกับชุมชนหลายชุมชนมากน้อยแค่ไหน ก็เลยการวัดผลที่ชัดเจนนอกจากรายได้ก็คือการมีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่น แล้วก็มีการวัดถึง Product ด้วยว่าเราจะสร้าง SKU ขึ้นมาเพิ่ม เราจะสร้าง Product ที่พิเศษเพิ่ม เราเอาเข้ามาขายในร้าน The Gallery ทุกสาขาของ AWC เนี่ย ต่อไปเราก็จะไปวางอยู่ในห้องพัก แล้วก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของความพิเศษหรือความทรงจำที่น่ารักน่ารักนะคะ วางแล้วก็ให้นักเดินทางทั่วโลกได้ร่วมอุดหนุนเลย อันนี้ก็จะส่งต่อเข้าไปในตอนนี้ประมาณ 2 ล้านกว่า Room Night ที่เราก็เชื่อว่าจะได้โปรโมทสินค้าชุมชน ให้เพิ่มยอดรายได้กลับสู่ชุมชนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีโครงการนี้อาจจะยากที่จะเชิญชุมชน มาที่โรงแรมมาทำเวิร์กช็อปก็เลยได้แต่เปิดร้านแล้วก็เอาสินค้ามาวางขายแต่พอได้มีโอกาสได้ร่วมกับททท.ก็ได้เห็นถึงการเชื่อมต่อของพลังของความเป็นไทยเราไปสู่ทั่วโลกค่ะ ก็มองตั้งแต่ทั้งผู้ถือหุ้นนะคะก็จะได้ร่วมอยู่ในส่วนหนึ่งของความยั่งยืนเพราะว่า AWC ก็ดีใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของ AWC ที่ตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของ S&P Global ก็คือเป็นมาตรฐานระดับโลกเรียกว่านอกจากอยู่ในธุรกิจที่ได้ส่งความสุขแล้วก็จะได้ส่งคุณค่าที่ยั่งยืนไปถึงทุก stakeholder ด้วยพอเราได้เข้าไปร่วมเห็นมาตรฐานระดับโลกแล้วก็ได้ร่วมกับพันธมิตร ทั่วโลกนะคะวันนี้ทั้ง Marriott Intercon Hilton Melia Accor เนี่ยนะคะก็กลุ่มพันธมิตรระดับโลกที่เราก็จะได้พัฒนา practice ต่างๆวันนี้ก็เลยมองถึงว่าพอคุณค่าองค์รวมแบบนี้เรามีโอกาสได้ร่วมส่งต่อผู้ถือหุ้นเองก็จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคุณค่าที่ยั่งยืนและพอเวลาเป็นคุณค่าที่ยั่งยืนแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งของชุมชนก็ทำให้ท้องถิ่นแต่ละที่ที่เราจะพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยได้มีประสบการณ์ต่างๆที่จะส่งต่อความน่ารักของเมืองไทยไปทั่วโลกก็เลยเป็นทั้งคุณค่าที่ส่งต่อถึงผู้ถือหุ้นนะคะคุณค่าที่ส่งต่อถึงผู้บริหารพนักงานด้วยให้ผู้บริหารพนักงานเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ส่งต่อคุณค่าดีๆให้กับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ AWC ในการ Build Better Future ซึ่งก็จะเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็พอมีโอกาสได้ทราบว่าโครงการ The Village to the World ของททท.ได้ชวนชุมชนทาง AWC ก็เลยได้มีโอกาสเชิญมาร่วมในงานเปิดก็มีทั้งผู้รับเหมาแขกพันธมิตรนั่งทำร้อยลูกปัดพอได้ร้อยเองก็สนุกสนานได้คุยกับชุมชนชุมชนเองก็ได้มีส่วนที่จะสร้างสินค้าแล้วก็สร้างรายได้งานหัตถกรรมการรีไซเคิลด้วยวัตถุดิบที่บางทีอาจจะไม่ได้เกิดคุณค่าแต่พอเอามารีไซเคิลแล้วเกิดเป็น ของที่เป็นความทรงจำเป็นของฝากเป็นของที่ระลึกทางมีเลียพัทยาเองก็เข้าไปร่วมที่จะได้เล่าถึงการจัดเตรียมอาหารการ present การทำโมเดลของ Sustainable Food Practice ว่า จะเลือกของวัตถุดิบยังไงมีการเตรียมอาหารแล้วก็เรียกว่าส่งต่อเรื่องของทักษะด้านอาหารซึ่งจริงๆเมืองไทยเรามีความอร่อยของอาหารหลากหลายแล้วแต่พอเรามีวิธีการในการ present การเก็บการมองถึงเวลาช่วงเวลาแต่ละช่วงที่บางทีนักท่องเที่ยวมาก็จะเป็นทักษะขององค์รวมของเรื่องอาหารค่ะที่ตอนนี้ได้เข้าไปเริ่มโครงการเริ่มต้นกับทางชุมชนบ้านอำเภอค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่มีโครงการดีๆอันนี้ ให้บริษัทไทยของเราได้พัฒนามาตรฐาน การสร้างคุณค่าความยั่งยืน แล้วก็มีส่วนร่วมกับชุมชนที่เราลงไปประกอบธุรกิจ แล้วก็ได้ร่วมกันส่งต่อไม่ใช่แค่รายได้ส่งต่อถึงชุมชน แต่เป็นการเอาความพิเศษและคุณค่าของชุมชน ส่งต่อถึงทุกคนจากทั่วโลกค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนบริษัทต่างๆ ได้ร่วมโครงการดีๆอันนี้ แล้วก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะร่วมเติบโตด้วยกันอย่างยั่งยืน และก็ Build Better Future for All ไปด้วยกันค่ะ